สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับวันที่ แปด นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ ห้า ก่อนนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูผลออกลาวพัฒนาวันที่ห้านะครับออกห้าห้าเก้าหนึ่งสี่ห้านะครับ ห้าห้าเก้าหนึ่งสี่ห้า เลขล่างนะครับที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขง นะครับผลออก ออกห้าห้านะครับ <coughs> ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับใช้หลักพันกับหลักร้อยนะครับก็คือเก้ากับหนึ่ง ส่วนสามตัวบนนะครับออกหนึ่งสี่ห้า สองตัวก็สี่ห้านะครับ มีใครได้กันบ้างเนาะก็หลายหลายท่านอยู่เนาะนะครับที่เข้ามาดูนะครับบางท่านก็ อาจจะลืมซื้อหรือว่า เขาเรียกว่าเวลาเลขเข้าเนาะมันอยู่ที่ดวงจริงๆไอ้เรื่องแบบนี้นะครับ บางทีก็ดูไปนะครับแต่ก็ลืมซื้อ นะครับบางที ดูหลายที่ นะครับก็ ลืม ก็มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะใครที่ยังไม่ได้ก็มาตามกันต่อนะครับส่วนท่านที่ได้ผมก็ดีใจกับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาแนวทางที่ผมลงให้นะครับตัวเน้นไม่เข้านะครับเลขเจ็ด เข้าที่เลขหนึ่งนะครับแต่ว่าใครจับบิน จับบินเข้าที่หนึ่ง ห้าสี่นะครับหนึ่งห้าสี่ หนึ่งสี่ห้า นะครับ ส่วนตัวเจาะ เจาะให้เน้นในที่เจ็ด เจ็ดสี่ไม่เข้านะมาเข้าที่ห้าสี่ตัวรองตัวกัน นะครับ ส่วนสามตัวเข้าตัวเน้นเลยนะครับ เข้าตัวเน้นเลย หนึ่งห้าสี่นะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ วันที่แปดเนาะ ซึ่งวันนี้ขออนุญาตเขียนก่อนเนาะนะครับเขียนไว้เลยนะครับ วันที่แปดเดือนสิบสองนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับลาวพัฒนา นะครับ เลขเด่นผมให้ที่แปดกับหกนะครับเน้นในที่เลขแปดใครชอบเลขหกจับที่เลขหกนะครับส่วนชุดวิน <coughs> ชุดวินนะครับแปดหกสามศูนย์สี่ ชุดวิน แปดหกสามศูนย์สี่ ส่วน ตัวเจาะนะครับเน้นในที่เลขแปดเนาะก็จะมีผมก็จับไปที่แปดสาม แปดศูนย์ แปดสาม แปดสี่ ผมเขียนกลับกันเนาะเนี่ยก็สาม สี่ตัวประกบเป็นสาม สี่ สาม ศูนย์ สี่นะครับแปดกับหกเป็นเลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็จับไปที่แปด ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ สามตัวนี้นะครับส่วนหก สามก็คือเลขเด่นอีกตัวซึ่งผมเน้นในที่แปด สามนะครับก็คือดึงเลขเด่นลงมาอีกตัวหนึ่งก็คือหก สามนะครับ ส่วนการเบิ้ลนะครับมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับอันนี้ นะครับก็มีโอกาสเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับเลขเบิ้ล ส่วนสามตัวนะครับวันนี้ผมจับไว้ที่ หก แปด สาม ครับหก แปด สาม ส่วนสี่ตัวใครจะเอาไปตัดเล่นก็ได้สี่ตัวนะครับก็จะเป็นหนึ่ง หก แปด สาม นะครับหนึ่ง หก แปด สาม ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่แปดเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโชคดีกันทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ